เออเออเออ
อืม
เอ้ยไม่ต้องเอาเสียงก็ได้อัดไว้ก่อน
เฮ้ยมันโดนวงบีบ
เดี๋ยวค่อยฟังเสียงใส่ที่หลังได้นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลบ
พี่ยังไม่ได้คิวเลยว่ะ
วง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 
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เข้าไป
วงสุดท้ายแล้วป่ะวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่รอเลยรอยาวๆ ใส่คิว วงท้ายแล้วเราอยู่วงท้าย
มันปาระเบิด นี่มาติด
มาเซ
อยู่ติดพี่ทำไมกัน วงเราใช่ไหม
อยู่ข้างนอกข้างหลังเราอ่ะ สามตัวสามตัว
มันต้องเข้ามาเปล่า
Watch out!
ตีเดียวด้วย
มามาเข้ามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดอีกอะ
เฮ้ยมันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเรา
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
พี่โบ
มึงกูตก
โบ๊ ท
ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ปีนขึ้นมาเลย
ดูให้เออ
เฮ้ยวงจะบีบแล้ว วงจบแล้วเนี่ย
ยามี
ต้องไปยิงแล้วปะวะ
ไม่ถ้ามันไม่ยอมมาหาเราอ่ะเราก็ต้องหามันวงอ่ะ
มันก็มี3ตัว
ปีนตัวลงมาดูฮะ
พี่ปาระเบิดไปนะบีม
ปาไป
มันอยู่ไหนวะมันอยู่หลังอ่ะ
ไม่เกณฑ์
มันอยู่ทิศเนี้ย
Marked a location.
มันขับรถว่ะ ขับทำไมวะ
ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ฮัลโหลตีสุดท้ายอ่ะได้ยินเปล่า
มาอยู่ด้วยกันไหมเพื่อนเข้ามาเลยมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอบอุ่น
มาแล้วมาแล้ว
ใช่มาอยู่ข้างนอก
ทางประตูนี้ทางประตูนี้ประตูขวาประตูขวา ขวากู
วะ
อ่า SW
อ่า
แล้วมา พยายามที่จะเข้ามา วงไม่เราแล้วเหรอ
วงเรา ที่วงเราเหรอ
ไม่ใช่ละต้องไปหามาละ
เอามาเลยมาเลยมาเลยเออเออสวย
เออ
เออ
สวยฮะ
อืมเกิน บอกเลยวิธีเนี้ย
สวยสวย
อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับน้อง
อย่าให้พวก ว่าโชว์ประสิทธิภาพ
ๆ AWM ยังไม่ได้ยินสักนัดเลย
ดีเออเออ
นี่ไงอย่าล่อรู้จักไหมอย่าล่อเนี่ยโผล่มาให้มันยิง มันยิงวินไงมันกาก
เออ
ว้าว เฮ้ยข่าวสองเลยเว้ย
No.